สวัสดีค่ะ คนโสดชาวราศีพฤษภมาหมารอบนี้ความรักจัดหนักจัดเต็มมาแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าถ้าคุณโสดในคลิปนี้จะให้คำตอบแน่นอนค่ะ ยินดีร่ายมนต์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ วันนี้เราจะเห็นโอ้โห มิติรักความสัมพันธ์ของคนโสดประจำราศีพฤษภกันรอบนี้แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฟังแนวทางการพยากรณ์กันก่อนเพื่อเราจะได้ไม่งงกันนะคะ การพยากรณ์ของอาจารย์วาสนาจะแบ่งออกเป็นสามมิติรักความสัมพันธ์ มิติเกณฑ์ที่หนึ่ง มิติเกณฑ์ที่สอง มิติเกณฑ์ที่สาม ทำไมต้องเป็นเกณฑ์มิติ เพราะว่าแต่ละคนดวงกรรมสัมพันธ์ คู่สัมพันธ์ ดวงสมพงษ์เนื้อคู่มันแตกต่างกัน บริบทโอกาสอาจจะนำพาให้คุณได้เจอหลากหลายรูปแบบ คนโสดได้พบรักมันมีหลายแบบค่ะ มันจะเจาะดวงใครตรงๆไปเป็นไปไม่ได้เนาะ ดังนั้นอาจารย์จึงตั้งเกณฑ์แล้วก็พยากรณ์ออกเป็นสามเกณฑ์มิตินี้ ซึ่งมันจะเป็นเกณฑ์ใหญ่ๆมาก อารมณ์ความรู้สึกมันจะประมาณนี้เลย อ่า ถ้าคุณชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงความรักทุกรูปแบบ แต่ถ้าคุณโสดคลิปนี้จะพยากรณ์ความรักให้กับคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภด้วยไพ่จากราศีสีชมพู หัวใจใครจะหวานแหววบ้าง เออ หัวใจของใครจะเป็นสีชมพู วันนี้เราจะตอบโจทย์ด้วยไพ่ชุดนี้กัน และผสมผสานด้วยไพ่ชุดข้างเคียงด้วยนะคะ ดังนั้นจะเป็นการพยากรณ์ที่ครอบคลุมมากที่สุดแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนตุลาคม ความรักคนโสด พฤษภจะเป็นยังไงเนาะ ในมิติเกณฑ์ความสัมพันธ์ที่ตึงที่หนึ่งนะคะ มิติที่หนึ่งนะคะ ใช่คุณหรือเปล่าคะ มิตินี้นะคะ เอาจริงๆ ดวงของคุณนะไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าไม่ค่อยได้มองใคร ไม่ได้สนใจใครเลยนะ คุณอารมณ์ประมาณนี้ไหม เพราะว่าคุณก้มหน้าก้มตาทำงานของคุณไป หาเงินของคุณไป หรือแม้กระทั่งคุณก็รู้สึกแบบฉันชอบโลกส่วนตัวอยู่คนเดียวอยู่ใน safe zone ไม่ไปในที่ที่มันไม่เคยไป คุณรู้สึกว่ามันสบายใจ เขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่ตัวเองโฟกัสตัวเองเป็นสำคัญค่ะ ก็เลยไม่ได้มองเรื่องของความรัก แต่ถามว่ามีอะไรให้ทำตลอดไหม เออ ชาวราศีพฤษภคนเนี้ยมันก็มีอะไรให้ทำตลอด แต่ถามว่า คุณชอบที่จะมีความรักไหม คุณอยาก อันนี้มันเป็นเกณฑ์ว่าคุณ อืม เออ เกณฑ์นี้มันแปลกเนาะ มันเป็นความรู้สึกว่าตกลงเราชอบ ความสัมพันธ์ในรูปแบบปกติชายรักชาย หรือเรามีความสัมพันธ์ที่พิเศษในเพศเดียวกันกันแน่ เพราะว่าทุกความสัมพันธ์มันทำให้โลกใบนี้กลมกล่อมและสวยงาม ดังนั้นนะคะ มันมีความรู้สึกว่า ชอบในใน ในเพศเดียวกันมากกว่าอ่าในกลุ่มเนี้ยและรู้สึกว่ามันจะผิดไหมมันจะยังไงไหมเพราะรู้สึกว่าการชอบเพศเดียวกันมันเป็นอะไรที่ปลอดภัยในความรู้สึกของคุณมันไม่ต้องไปชิงรักหักสวาทมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกันเข้าใจกันอารมณ์ความรู้สึกมันเป็นเพศเดียวกันคุณจะมีเกณฑ์นี้เกิดขึ้นและอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีพฤษภในเกณฑ์มิติที่หนึ่งมิติที่สองมิติที่สามจะต่างกันไปนะคะลองฟังมิติหนึ่งให้จบก่อนแล้วเราค่อยไปดูว่าเราอาจจะเข้าเกณฑ์สองเกณฑ์สามก็ได้เกณฑ์ในมิติที่หนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าโชคชะตานำพาให้คุณได้รู้สึกแบบนี้แล้วแล้วคุณก็เริ่มที่จะค้นหาความเป็นตัวตนของคุณละว่าคุณชอบแบบไหนกันแน่ และสุดท้ายคุณก็ได้พบความที่เป็นจริงในมุมมองของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองคุณจึงเริ่มมีความคิด ว่าคุณรักเพศเดียวกันดังนั้นนะคะถ้าคุณเป็นชายคุณก็จะรักในสิ่งที่เป็นเพศชายถ้าคุณเป็นเพศหญิงคุณก็จะรักในสิ่งที่เป็นเพศหญิงเพราะคุณมีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยมันเข้าใจกันง่ายและก็ไลฟ์สไตล์มันก็น่าจะรู้และเข้าใจกันง่ายไม่ต้องสื่อสารอะไรกันเยอะเพราะความรู้สึกความเป็นเพศเดียวกันมันค่อนข้างแจ่มชัดแล้วคุณก็เริ่มที่จะมีความคิดตรงนี้ถ้าเจอความรักที่ไม่ดีเจอความรักที่ไม่ปลอดภัยคุณไม่มีดีกว่าคุณอยู่กับตัวเองได้เพราะคุณสามารถที่จะขจัดความเหงาได้ไม่ยากดังนั้นนะคะคนที่เข้าเกณฑ์มิติที่หนึ่งจะเป็นเกณฑ์รักเพศเดียวกันเข้าใจตัวเองมากขึ้นและชัดเจนตัวเองจากที่เคยผ่านมาอาจจะเคยมีความรักแบบชายหญิงมาก่อนแต่ณปัจจุบันในเดือนตุลานี้นะคะ ชาวราศีพฤษภที่เข้าเกณฑ์ที่หนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนมุมมองความรักกลายเป็นรักเพศเดียวกันและเริ่มที่จะเปิดใจกับเพศเดียวกันมากขึ้นและรู้สึกว่ามันสบายใจจังเลยเริ่มเปิดตัวเริ่มมีความรู้สึกสบายใจ อันนี้คือเกณฑ์นี้แต่ถามว่ายังคงความโสดอยู่ไหมเป็นเกณฑ์ของความโสดอยู่แต่ว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นดังนั้นเกณฑ์นี้นะคะคุณจะเริ่มเปิดโอกาสของตัวเองให้ได้พบเจอความรักในรูปแบบของเพศเดียวกันและคุณก็จะรู้สึกว่ามันมีความสุข และคุณก็จะศรัทธาในความรักนี้จากนี้เป็นต้นไปค่ะดังนั้นเกณฑ์ในมิติที่หนึ่งเป็นเกณฑ์ที่เรียนรู้ว่าตัวเองรักแบบไหนรักของรักของตัวเองนั้นน่ะเหมาะกับรักรูปแบบไหนที่จะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าเริ่มเข้าใจตัวเองส่วนการเดินหน้าในเรื่องของการสละโสดการพบเจอคนรักมันไม่ใช่แต่คุณรักตัวเองด้วยการค้นพบความเป็นตัวตนที่แท้จริงแล้วว่าคุณรักเพศเดียวกันดังนั้นเดือนนี้ยังคงโสดอยู่นะคะเพียงแต่เข้าใจตัวเองและเริ่มมีทัศนทัศนคติและมุมมองที่จะเปิดใจกับเพศเดียวกันแล้วก็เข้ากลุ่มเข้าทำความรู้จักเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณมากกว่าที่จะพบเจอความรักในเวลานี้แต่จุดเริ่มมาจากคุณเข้าใจตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ดีใจด้วยที่คุณได้เจอ เหตุและผลว่าคุณควรจะวางตัวเองไว้กับความสัมพันธ์รูปแบบไหนก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโสดที่เข้าใจและรักตัวเองและเริ่มเดินหน้าที่จะหารักในรูปแบบที่คุณต้องการแล้วค่ะ ก็ไปลุ้นเอาค่ะว่าเดือนพฤศจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ รู้แจ้งเห็นจริงไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปต่อค่ะ ในมิติที่สองเกณฑ์นี้ไม่ใช่คุณละ โอ๊ยอาจารย์มันไม่ใช่นะ ลองฟังเกณฑ์มิติที่สองดูว่าใช่คุณหรือเปล่า เกณฑ์นี้นะคะเป็นเกณฑ์ที่ถามว่าคุณเป็นคนชัดเจนในความรักนะ คุณราศีพฤษภ ถ้าเข้าเกณฑ์ที่สองลักษณะของคุณคือชัดเจนในความรัก แอบมีอิจฉาเพื่อนเล็กๆว่าเฮ้ยเขาคนนั้นก็มีคู่ ฉันก็มีดีนะ แต่ทำไมฉันมันไม่มีคู่วะ เฮ้ยคนนั้นทำไมแฟนเพื่อนเราเนี่ยทำไมเลิกปุ๊บมีแฟนปั๊บ เลิกปุ๊บมีแฟนปั๊บ ในขนาดของเราทำไมยังไม่มีวะ แอบมีมุมมองความคิดนี้เกิดขึ้น ถามว่าอิจฉาไหมไม่ได้อิจฉาหรอกแต่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เป็นแบบนั้นบ้าง ในมุมมองของความรัก รักแล้วเลิกมีใหม่ทันที หรือว่าคนรักเก่ากลับมาขอคืนดีคืออะไรก็ตามทุกคนก็สมหวังหมด แต่เรายังอยู่คนเดียวในกลุ่มแก๊งกลุ่มก้อนนะคะ คุณก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้ โอ้เขามีครอบครัวเขามีลูกเขามีแฟน แต่ทำไมเรายังยืนจุดที่เรียกว่าเป็นตัวของตัวเองแบบโสดๆแบบนี้นะคะ ถามว่าคุณจะมีเกณฑ์พบเจอความรักไหม ความรักของคุณมันจรไปแล้ว พอมีความรักเนี่ยมันจรจรเพราะนิสัยบางอย่างของคุณด้วย ความตรงไปตรงมา ความชัดเจน เป็นคนที่เวลาพูดแล้วเนี่ยอาจจะพูดแรง หรือไปบาดอกบาดใจ เพศตรงข้ามความสัมพันธ์ของคุณได้ ก็ทำให้เขาต้องเป็นถ้วยแปะคือรักจากจร คือจรออกไปแหละ พอรักได้สักพักหนึ่งก็ต้องจรไปตามปีอาถรรพ์บ้างแหละนะคะ ตามช่วงเวลาคือมันจะมันจึงส่งผลให้ดวงของคุณยังเป็นดวงโสด และคุณอ่ะเป็นดวงแข็งในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนที่ชัดเจนต้องตรงเวลานู่นนี่นั่น บางครั้งก็เรียกว่าพูดตรงๆนะ เอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักด้วย จนทำให้ความรักเนี่ยมันอาจจะสิ้นสุดไป ในช่วงเวลาหนึ่งของแต่ละความสัมพันธ์นะคะ แต่พอว่าตอนนี้นะคะ ในช่วงของเดือนตุลาประมาณกลางๆ กลางๆเดือนตุลานี้แหละ คุณจะมีมุมมองทัศนคติที่ดีขึ้นคุณได้รับกำลังใจคำแนะนำจากเพื่อนสนิทมิตรสหาย คนที่คุณขอคำปรึกษา มันทำให้มุมมองความรักคุณเปลี่ยนไป จากความแข็งกระด้าง จากความตรงไปตรงมา จากคนที่มักจะชอบเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง กลายเป็นคนอ่อนโยนขึ้น แปลกไหม จุดเปลี่ยนของคุณคือกลางเดือนตุลา และจุดเปลี่ยนนี้นำพาให้คุณได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ และเป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ตรงที่การเดินทาง การพบเจอครั้งนี้ เขาจะเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาคุณเอง เพียงคุณเปลี่ยนจากดาบเป็นดอกไม้ ให้คุณค่าให้กับตัวเอง เริ่ม เอ่อ จากที่เป็นคนที่แต่งตัวชอบแต่งแบบเนี้ย ลุยๆ หรือว่าเป็นคนที่แต่งแบบ เน้นความ เน้นแบบ แข็งๆอะไรแบบนี้คือคือเป็นไลฟ์สไตล์เนี่ยมันว่ากันไม่ได้นะการแต่งตัวว่ากันไม่ได้แต่พอคุณเปลี่ยนมุมมองจากทาลิปสติกสีแดงเข้มกลายเป็นทาสีชมพูเรื่อยๆคือจุดเปลี่ยนมันมาจากมุมมองภายในแล้วก็การแต่งตัวภาพรวมสิ่งแวดล้อมต่างๆมันทำให้คุณได้พบเจอความรักอย่างน่าประหลาดใจและความรักนี้เป็นความรักที่ดีด้วยที่จะมีเกณฑ์เดินทางเข้ามาและเป็นความรักที่มีความพร้อมในระดับหนึ่งเลยนะคะที่จะได้มาเจอกันและสุดท้ายค่ะดินน้ำลมไฟจุดเปลี่ยนทัศนคติมุมมองความคิดเอ๊ะราศีพฤษภนี้รอบนี้นะคะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนอะไรเนี่ยเราได้เจอคนรักแฮะกับโลกเป็นสีชมพูด้วยแล้วคุณจะได้พบเขาละดินน้ำลมไฟคุณจะได้พบเจอความรักและมีโอกาสต่อยอดความรักไปในทิศทางที่ดีด้วยทีนี้ถามว่า ถ้าคุณเปลี่ยนบางอย่าง เพื่อให้เปิดรับใครสักคนเข้ามานั่นแสดงว่าคุณพร้อมแล้วที่จะมีใครอันนี้ไม่พร้อม แต่อันนี้พร้อมเมื่อพร้อมแล้วเข้ามา แล้วมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาแบบว่าจากการเดินทางการพบเจอดังนั้นคุณจะต้องออกไปสู่เซฟโซนออกไปพบปะสังสรรค์นะคะหรือออกไปทำอะไรการพบเจอเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่คือเปิดใจตัวเองปรับมุมมองจากเป็นคนพูดจาโผงผางก็ดูแบบสนุกสนานมากขึ้นจากโผงผางก็เบาลงนิดนึงมันก็กลายเป็นว่ามีคนสนใจคุณเกิดขึ้นแล้วก็เกณฑ์นั้นก็อาจจะนำพาให้กลายเป็นเนื้อคู่หรือว่าพบเจอความรักความสัมพันธ์ที่ก่อร่างสร้างตัวเป็นครอบครัวลงทุนร่วมกันหรือแม้กระทั่ง ในอนาคตอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจที่จะครองคู่เป็นเรื่องเป็นราวด้วยอ่ะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะคะเอาใจช่วยเลยนะมิติที่สองนะพบเจอค่ะต่อมาค่ะ หนึ่งก็ไม่ใช่อาจารย์สองก็ไม่ใช่หนูหมดหวังแล้วใช่ไหมอ่ะลองฟังในเกณฑ์มิติที่สามที่อาจจะเกิดขึ้นบนดวงเกณฑ์ของชาวราศีพฤษภในรอบเดือนตุลานี้ก็ได้นะคะเกณฑ์นี้ถามว่ามีเกณฑ์พบเจอความรักไหมมันมีเกณฑ์เข้ามาค่ะเพราะว่าดวงชะตาของคุณมีความโดดเด่นมีออร่ามีเสน่ห์เสน่ห์จับพอสมควรเลยในรอบของของเดือนนี้นะคะโดยเฉพาะคนโสดราศีพฤษภที่เข้าเกณฑ์มิติที่สามโสดแล้วสวยโสดแล้วมีเสน่ห์โอ้โหฉีดน้ำหอมนี่คนมองเลยคือคือทำอะไรมาดูดีไปหมดเขาเรียกว่ามันเสน่ห์มันจับทีนี้พอเสน่ห์มันจับเนี่ยนะคะกลับกลายเป็นว่าคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักไหมพบเจอค่ะแต่มันเป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวนะมันเป็นความรักที่ คือเขาเรียกว่าคุณคุณโสดแหละคุณก็เหงาแหละคุณก็อยากมีแฟนแต่จริงๆแล้วอะโลกโลกใบนี้ของคุณคุณยังรักชีวิตที่อิสระรักความเป็นตัวเองรักโลกส่วนตัวรักพื้นที่หวงแหนบางอย่างอยู่แล้วก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือปรับตัวเข้ากับใครเลยดังนั้นเกณฑ์นี้มันก็ส่งผลให้คุณอาจจะมีเกณฑ์พบเจอความรัก แต่ว่าเป็นความรักที่คุณยังไม่ได้ฟันธงแค่เรียนรู้ลองคบลองพูดลองคุยไปเรื่อยๆดูก่อนเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าเขาคนนั้นน่ะใช่หรือไม่ใช่เพราะคุณไม่อยากผิดพลาดแล้วคุณก็ไม่อยากผิดหวังเพราะว่าเวลาที่คุณมีความรักเนี่ยเวลาคุณตั้งใจแล้วอ่ะคุณจะทุ่มเทคุณจะคาดหวังคุณจะหวังไปไกลแล้วพอมันผิดหวังขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเป็นเหมือนว่าความรู้สึกที่มันติดตัวติดความทรงจำประสบการณ์ชีวิตมาตลอดนะคะดังนั้นเวลาที่มีใครเข้ามาเนี่ยคุณก็เลยจะมองว่าเอาหน้ามันเป็นการผจญภัยคือท้าทายมันเป็นการท้าทายมันเป็นการเดินทางของความรักอีกครั้งหนึ่งซึ่งคุณไม่รู้หรอกว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่คุณขอทำความรู้จัก ทำการพูดคุยไปเรื่อยๆและเกณฑ์นี้จะเข้ามาเนี่ยก็คือเดือนนี้คนคนนั้นมีความสมบูรณ์ในเรื่องของฐานะที่ดีนะคะฐานะที่ดีนำการงานที่ดีนั่นหมายความว่าเขาอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะแล้วก็เป็นการบริหารสั่งลูกน้องมากกว่าดังนั้นดวงของคุณนะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของคนที่มีมุมมองความคิดมีหน้าที่การงานที่ดีมีเงินเดือนที่ดีรวมถึงอาจจะเป็นเจ้าของกิจการอาจจะไม่ใช่กิจการใหญ่โตมากมายแต่ก็อาจจะเป็นกิจการที่ประมาณนึงอะนะคะแล้วก็มีความพร้อมแล้วก็มีความสนใจคุณเกิดขึ้นการพบเจอเนี่ยเจอได้ยังไงเจอเพราะว่ามันเป็นเหตุบังเอิญค่ะคุณสองคนไม่เคยเจอกันมันเป็นเหตุบังเอิญด้วยการที่ว่าคุณได้เดินทางท่องเที่ยวคุณเดินทางไปสัมมนาคุณเดินทางไปลงคอร์สอะไรก็ตามคือมันเป็นเกณฑ์จากคนหนึ่งเดินทางมาอีกคนหนึ่งเดินทางมาแล้วก็มาเจอกัน พอเจอกันมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เป็นเรื่องแปลกประหลาดมันไม่น่าจะโคจรมาเจอกันได้แล้วสุดท้ายมันโคจรมามันก็เลยเป็นเรื่องราวที่อยากจะท้าทายความรู้สึกที่จะพูดคุยกันแต่ยังไม่ให้สถานะ ไม่ให้สถานะใดๆนะคะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีไม่ออกตัวแรงค่ะเอาประมาณหนึ่งเอาแค่ประมาณหนึ่งนี่คือรูปแบบความรักของชาวราศีพฤษภที่อาจารย์วาสนาจะสื่ออ้าวหนึ่งก็แล้วสองก็แล้วสามก็แล้วไม่เข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์แล้วทำไงไม่เข้าเกณฑ์ก็ไปขอพรความรักกันสิคะเราจะไปขอพรที่ไหนได้บ้างอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จับคู่ให้ว่า ฟ้าลิขิตพรหมลิขิตฟ้าสร้างบันดาลให้คุณขอพรความรักในเดือนนี้แล้วจะสมหวังหรือเปล่าหรือคุณขอพรเรื่องอะไรเดี๋ยวอาจารย์สับไพ่ให้นะคะ ใบนี้ค่ะคุณยังคงคนที่ยังไม่มีความรักนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเอาจริงๆมีมาตรฐานและมีความกังวลใจกลัวว่าคนรักคนนั้นจะไม่ดีเขาเรียกคิดคิดไปเลยคิดไปไกลไกลเกินกว่าที่ ที่สิ่งนั้นมันกำลังจะปรากฏนะคะบางทีก็คาดฝันว่าอยากได้คนประมาณนี้เลยโอ้โหหนึ่งสองสามสี่แล้วถ้ามันไม่ได้ฉันก็ไม่เอาอะไรนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องขอพรความรักนะคะราศีพฤษภที่ไม่เข้าเกณฑ์หนึ่ง สองและสามคุณไม่จำเป็นต้องขอพรความรักค่ะคุณไปปรับทัศนคติมุมมองของคุณให้กล้าเปิดใจคุยกับทุกๆคนก่อน คุยกันไปในฐานะของเพื่อน จะเขาจะใช่ไม่ใช่เราคุยได้เพราะว่าเรายังไม่ให้สถานะใครดังนั้นเราแค่การ interview ก็คือการพูดคุยและก็เป็นเพื่ออ่าเป็นข้อมูลให้เราได้ตัดสินใจไอ้ความกลัวของเราเนี่ย มันจะไม่กล้าที่จะเปิดรับเรียนรู้ใครเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเพื่อนไปก่อนแบบนี้ค่ะเขาบอกขอพรไปก็ไม่มีประโยชน์ถ้าคุณคาดหวังมากเกินไป และความคาดหวังของคุณน่ะประเมินด้วยตัวของคุณเองแล้วกลัวไปก่อน มันก็เลยจะไม่ได้เรียนรู้กับมิติรักอื่นๆได้เลย ดังนั้นเกณฑ์ขอพรไม่ขึ้นแต่เกณฑ์ปรับความรู้สึกตัวเองอ่ะมันจะขึ้นมากกว่าค่ะ ซึ่งมันก็ตรงกับ ชาวราศีพฤษภทั้งหมด อันนี้ก็ปรับ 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 ปรับหมดเลย ปรับแล้วได้ ปรับแล้วค้นหาตัวเองเจอ ปรับแล้วประสบความสำเร็จเป็นจุดเริ่มต้น เป็นวัฏจักรชีวิต และเข้าใจตัวเอง มันชัดเจนมากๆเลย และดวงของคุณน่ะยังไงก็พบเจอเกณฑ์ความรักค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าราศีพฤษภ คนเหล่านั้นน่ะทำอะไรเอาไว้ในเรื่องของคู่สัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะมันก็ยังมีความว่างเปล่าอยู่ ดังนั้นนะคะ เชื่อว่าบางดวงเกณฑ์จะมีเกณฑ์สมหวังแล้วแหละ ดีใจด้วยนะคะ เขาเรียกสมหวังในที่นี้คือได้เรียนรู้ แต่ทุกเกณฑ์มันเหมือนการเรียนรู้หมดเลยนะ อืม ดังนั้นก็ไปเรียนรู้ตัวเองให้ดีๆ แล้วก็โอกาสหน้ามาดูซิว่าราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกาเนี่ย เราจะเป็นอย่างไรเนาะ เราจะเป็นยังไง เราจะได้พบเจอความรักหรือเปล่า เราไปว่ากันที่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ราศีพฤษภเราต้องล่ำลากันแล้วล่ะค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปที่อาจารย์จะลงในเรื่องของ การฝันเห็นองค์พญาครุฑซึ่งน้อยคนนะที่จะฝันถึง แต่เมื่อฝันแล้วโชคใหญ่มากๆ แล้วคนน้อยคนก็จะฝัน เอาจริงๆนะคะ คนฝันเห็นองค์พญาครุฑ นับคนได้หรือน้อยมาก มากกว่าคนฝันเห็นองค์พญานาคด้วยซ้ำไปนะคะอ่ะฝากไว้ค่ะสำหรับช่องชอบกดติดตาม พูดคุยเป็นกำลังใจได้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ อาจารย์นะคะ ช่องอาจารย์วาสนา Amazing Tarot จ้า